ช่วงนี้ก็ต่อติดง่ายแต่เวลาต่อ ก็ต้องออกไปช่วงเช้าๆนะครับ กับช่วงเย็นๆนะครับเพราะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันตอนเช้านะครับ ใน เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ ช่วงนี้ จะเริ่ม มีกฐินนะครับกฐินวัดนั้นวัดนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ออกคลิปนะครับ ไป งานกฐินไปทำบุญกฐินนะครับ ที่วัดนั้นวัดนี้ไปนะครับ แม่บ้านก็ชวนไปทำบุญนะครับ ก็ต้องไปนะครับ เพราะว่า เราเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ ต้องทำบุญกฐินนะครับ หน้ากฐินก็ทำกฐินนะครับ แล้วก็ ไปชมนก ที่ต่างๆนะครับ ก็วันนี้ ได้โอกาสนะครับ ก็เอานกมา จดกันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมนะครับมันคูไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมใส่ตั้งกล้องไม่ทันนะครับ ก็ จะมา เล่า เรื่องนกต่างๆเป็นยังไงในหน้านี้นะครับ ใน พอ ออกพรรษาแล้วก็ กฐินนะครับกฐินแล้วก็คือลอยกระทงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ต่อติดง่ายแต่ เวลาต่อ ก็ต้องออกไปช่วงเช้าๆนะครับ กับช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าลมลมลมว่าลมหนาวนะครับ ลมหนาวมานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้สูงวัยนะครับ ก็ ถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าหรือ ตอนเย็นก่อนนอนก็ต้องห่มผ้ากินน้ำอุ่นดื่มน้ำอุ่นนะครับ ให้ร่างกายอบอุ่นนะครับถ้าท่านไหนชอบดื่มของมึนเมาก็อย่าดื่มมากนะครับ ดื่มพอให้เป็นกระสาย ดื่มพอให้มีความอุ่นในร่างกายนะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าดื่มเบียร์ก็คงไม่ ไม่นั่นนะครับ ไม่ค่อยอยากเมาเท่าไหร่หรอกต้องแก้ด้วยสุราขาว <laughs> วิสกี้ขาวจะดีกว่านะครับเพราะว่าสัก โป้งหนึ่งนะครับ ก็นอนได้นะครับ ดองยาดองยานะครับ ก็ทำให้สุขภาพ แข็งแรงเลือดสูบฉีดนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวมันจะมันจะหนาวนะครับ อ่าช่วงนี้นะครับ จาก กฐินไปออกไป ลอยกระทงนะครับ ช่วงนี้ต่อนกนี่ติดติดใบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ข้าวเบานะครับ คือข้าว หอมมะลิ ข้าวกขหกกข สิบนะครับเขาเกี่ยวนะครับ เป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า ก็นกที่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทุกตามป่าตามเขานะครับ ก็ลงมากินตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็จะทำให้ นกคึกนะครับคึกแล้วก็ ตอนเช้านี่เหินนะครับเหินหรือทางภาคอีสานเพิ่นว่าตีตะไลปั๊บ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 ขึ้นไปเทิงฟ้านะครับเหินขึ้นไปล่อนคูต้นนั้นคูต้นนี้นะครับตอนเช้า จักรพงศ์นอนอยู่ทุ่งนาก็ นก บินล่อนอยู่แถวนี้แหละครับที่นก จักรพงศ์ปล่อยนะครับปล่อยไป ก็บินมาคูอยู่ตามต้นมะรุมต้น มะม่วงนะครับกอไผ่นาจักรพงศ์นะครับ ก็ถือว่า เป็นการที่ทำให้นกของเราในใน กระท่อมของเรานะครับคึกนะครับพากันขันสนั่นหวั่นไหวตอนเช้านะครับตีห้า ตีห้าจะหกโมงนะครับเริ่มเริ่มแจ้งแล้วนกเราก็ขันนกป่าก็ขันนะครับ อพอหกโมงก็เริ่ม ขันกันระงมนะครับทีนี้แดด ส่องสักหน่อยนะครับแดด ตอนเช้าแดดอ่อนๆนะครับนกก็มาตากปีกตากขน คูเหินนะครับเพราะว่าความคึกเขาได้กินข้าวกินปลาในหน้านี้นะครับถ้าต่อก็ควรต่อหน้านี้นะครับนี่นี่แหละคือ ทุ่งนาเขาก็ เกี่ยวข้าวออกเดินได้ ไม่มีหญ้าไม่มีน้ำมีขี้โคลนแฉะนะครับไปได้ ไปไหนก็ได้ไปแขวนอยู่ปลายนาก็ได้ไปแขวนอยู่ต้นไม้ข้างๆคลองก็ได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีขี้โคลนไปง่ายนะครับตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ หญ้าก็จะเตียนเพราะว่ามันแห้งนะครับแห้งตามคันนงคันนาเดินได้นะครับ หรือจะ ไปต่อดินนะครับพวกที่ชอบต่อดินก็ ต่อไปตามตรงไหนมี ลานถอนหญ้าออกหน่อยหญ้าก็เริ่มแห้งนะครับถอนหญ้าออกหน่อยก็สามารถวางได้เลยแต่ระมัดระวังนะครับพี่น้อง ที่ต่อดินนะครับ ผมเห็นในคลิปของ พี่น้อง อาจารย์ต่างๆนะครับที่ไปต่อดินนะครับ ก็ทำให้ หมามั่ง พังพรมั่งเฮมั่งนะครับที่ไป เป็น ภัยร้ายต่อนกเรานะครับเสียดายนะครับนกราคาแพงๆนกต่อดินนี่อย่างน้อยก็ต้องห้าหกพันขึ้นไปนะครับ หลักหมื่นนะครับก็เสียใจด้วยกับ อาจารย์ต่างๆที่ทำเอานกไปต่อนะครับ ก็ทำให้นกของท่าน น่าจะเสียชีวิตบางครั้งนะครับหรือ พิการนะครับเลี้ยงยาก ฟื้นยากนะครับอย่าอย่าอย่าไปอยู่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆก็โอ้โห เอาไม่ทันแล้วครับอย่างผู้สูงวัยอย่างเราต้องสายพะเนียดอย่างเดียว ป้องกันแต่สายทางอากาศ ทางดินเนี่ยเราไม่ทันเขาหรอก วิ่งวิ่งไม่ทันถ้า มีเด็กวัยรุ่นไปด้วยเออดีสมัยก่อนมี น้อง คิงนะครับไปด้วยนะครับ ที่ ไปต่อนกนะครับถ้าเจอเหยี่ยวเจออะไรก็วิ่งไว เวลา นก โดนเหยี่ยวโดนอะไรเนี่ยจะวิ่ง ไวกว่าคนแก่นะครับก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับทีมงานวัยรุ่นนะครับ สำหรับนกตอนนี้นะครับขึ้นตอนไหนก็ไปต่อเออก็ ติดนะครับเพราะว่านกมันคึกนะครับนกนกป่าคึกนกนกเราก็ บางครั้ง ถ้าไม่ค่อยได้จับบ่อยนะครับไม่ค่อยได้จับบ่อยก็ จะเลื้อซะหน่อยนะครับนก ทุกตัวนะครับ ไม่ได้จับ นานไม่ได้จับบ่อย สามารถที่จะเลื้อไม่เอาเข้าพะเนียดนานๆค่อยขันก็มีนะครับถ้าออกครั้งสองครั้งสามครั้งไปก็ เริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่เราอย่าไปออกทุกวันนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆนี่ค่อยออกวันนี้เราพักวันหนึ่งพอมาถึงบ้านถ้าบางตัวนี่ถ้าเขาคึกจัดๆนะครับ พอไปเห็นนกป่านะครับพอไปเห็นนกป่า กลับขึ้นมาบ้านนี่โอ้โหลงคอหัวทิ่มหางชี้นะครับ นี่แหละก็คือ เอ่อนก แสดงว่าติดลมแล้วติดลมบนแล้วขึ้นคึกคักแล้ว เอ่อพร้อมที่จะตีกับทุกตัวแล้วนะครับอ่าไปต่อก็ขันไม่หยุดนะครับ ถ้า เอ่อขันบ้าง หยุดบ้างขันบ้าง ก็คือ นกยังคึกไม่จัดนะครับ ส่วนนก พี่น้องที่ ได้ไปจากจากจักรพงศ์นะครับ จักรพงศ์ก็จัดให้พี่น้องตาม ที่เห็นวิดีโอคอลคุยกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาตัวอื่นให้นะครับไม่ใช่เอาตัวอื่นให้จักรพงศ์ไม่เป็นคนแบบนั้นครับอันพูดกันตรงๆอ่าไม่ใช่ว่าเอาเอาตัวหนึ่งให้เอา ตัวหนึ่งให้ชมเอาตัวอื่นไปให้ไม่มีนะครับเพราะว่า จักรพงศ์เป็นคนชอบเหมือนกันนะครับอ่าเป็นคนชอบนกเหมือนกัน อ่านก แบบไหนก็คือแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่า ผมจะเอามาเล่นผมได้มาเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เท่านั้น ได้มาถูกใจคนนี้เอาไป ถูกใจคนนี้เอาไปจักรพงศ์ จะไม่มีนกที่จะมาเล่นประจำ คือ ได้มาปุ๊บผมมามาต่อโชว์ต่อโชว์แล้วพี่น้องเอ่อ อาจารย์ต่างๆมาแบ่งไป ไปเลยไม่ไม่ไม่มีการมาเก็บไว้นะครับไม่มีการจะมา เอ่อมีนกตัวนั้นมาซุ่มไว้มีนกตัวนี้มาซุ่มไว้นกเก่งๆจักรพงศ์ไม่ให้ไม่ใช่นะครับได้หมด สำหรับจักรพงศ์นะครับผมไม่ใช่ คนที่จะ พูดกับกอกหลอกลวงนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับถ้าไม่พอใจ วิดีโอคอลคุยกันแล้ว ไม่ต้องเอานะครับถ้าเอาไปแล้ว จะให้จักรพงศ์ เอ่อเอาคืนอ่าเอาคืนไหมเนี่ยผมจะส่งคืนเนี่ยอย่าว่าให้ พี่น้องเลี้ยงมันไปก่อนไม่ไม่ใช่ว่ามันจะเป๊ะขนาดนั้นเพราะว่าลูกเราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเวลาเราคุยกับลูกเราบางทีก็ไม่ถูกอกถูกใจนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะ ไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเจ้าของเอ่อไม่รู้ใครเป็นใครแหละไปถึงหน้าใหม่ ก็ดิ้นบางตัวขนาดนกเชื่องเชื่องยังดิ้นเลยครับ ผมบอกเลยว่าผมผ่านนกมาหลายหมื่นหลายพันตัวอ่าไม่ใช่ว่าเออจะมาสี่ตัวห้าตัวแล้วก็มาว่าไม่เห็นนกแบบนี้ดิ้นไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับมันต้องให้โอกาสเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะดีเลยนะครับ มันไม่ใช่หรอก ดีคือผมถ่ายวิดีโอ ส่งวิดีโอคอลให้ดู ก่อนที่จะส่งนกผมต้องวิดีโอคอลให้ดูถ้าบางคน ที่ไว้ใจจักรพงศ์เคยซื้อเป็นลูกค้าประจำนะครับ เป็นลูกค้าเอ่อเป็น เอฟ ซี จักรพงศ์เลย เขาไว้ใจผมจัดให้เขาก็ไม่ผิดหวังสักทีนะครับนะก็อยู่ยืนหยัดมาอยู่ได้ก็เป็นหลักเกือบสิบปีขึ้นไปแล้วครับหรือสิบปีก็ไม่รู้นะไม่ไม่ผมไม่ได้นับนะครับ เอ่อ สำหรับในวงการนี้นะครับเอ่อจากวงการตั้งแต่นกลงหัวจุกนกอะไรมาจักรพงศ์ เยอะตั้งแต่ นกต่างๆนี่โอ้โหผ่านผ่านมาเยอะนะครับแต่จักรพงศ์ไม่แต่ตอนนั้นยังไม่มี สื่อออนไลน์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ได้ออกเลยล่ะไม่ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครแต่เดี๋ยวนี้นะครับเรา อยู่ในแวดวง นกกรงหัวจุกก็พอมีถ้า พี่น้องท่านไหนอยากจะได้ ก็มีอาจารย์ต่างๆ จัด ไว้รอนะครับเป็นนก เป็นนกฟาร์มนะครับเป็นนกฟาร์มมีนะครับ พี่น้องจักรพงศ์ มีนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาเป็นนกฟาร์มเป็นนกแฟนซีนะครับนกเผือกนะครับมีนะครับถ้าท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อจักรพงศ์ได้ครับนกแฟนซีนกเผือกนกด่าง จักรพงศ์มีให้นะครับทักมาเลย เดี๋ยว ค่อยคุยกันเรื่อง ปัจจัยนะครับอ่ะก็ อย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับอย่าลืม ห่มผ้านะครับหน้าหนาวพี่น้อง ภาคอีสานก็หนาวแล้วครับภาคอีสานก็หนาวภาคเหนือก็หนาวนะครับเหนือบนก็ให้ระมัดระวังนะครับ พี่น้องภาคกลางคงจะไม่หนาวนะครับกำลังอากาศพอดีนะครับก็ อย่าลืม รักษาสุขภาพด้วยทุกท่าน ก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับ ที่ติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะครับจักรพงศ์ไม่เคยโกหกใครนะครับ มีคนทักท้วงมาเหมือนกัน ว่าจักรพงศ์เอาของไม่ดีให้คุณก็ต้องทำใจครับว่านกใหม่ นกราคาประมาณนี้ ไปถึงแล้วเขาก็บางทีเขาก็สะดุดขนาดนกราคา ดัก สามสี่ พัน ขึ้นไป ไปบางทีเดือนสองเดือนยังไม่ขันก็มีนะครับไม่ใช่ว่า จักรพงศ์จะโกหกนะครับมันมันมันต้องทำใจเพราะว่าเราเห็นแล้วตอนวิดีโอคอลอยู่ดิมันดีก็คือว่าดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวอื่นให้ก็คือตัวนั้นครับมันจะฟ้องของมันเองถ้านกคูอ่างก็คือคูอ่างสามกุกก็คือสามกุก หลิวตันก็คือหลิวตันไม่ใช่ตัวอื่นตัวไหนเป็นเด็ดขาดเพราะว่าจักรพงศ์ ทำเองไม่ได้ครับต้องซื้อเข้ามาเหมือนกันนะต้องซื้อเข้ามาว่าตัวนี้คือ หลิวตันตัวนี้คือคูอ่าง มันจะฟ้องตัวของมันเองครับท่านอย่าอย่าอย่าไป อย่าไปว่ากันนะครับว่ามันจะฟ้องตัวของมันเองว่าพอไปขันแล้วอาการแบบนี้มันใช่หรือเปล่าใช่คูอ่างไหมใช่หลิวตันไหมถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากันนะครับส่งวิดีโอ ให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านไหนผมก็ไม่ผมกลัวแล้วเดี๋ยวนี้ ว่าท่านไหนที่ได้รับรับนกจักรพงศ์ไปแล้วเวลาเอาออกจากกล่องนะครับ ให้เปิดตรงช่องที่จักรพงศ์เปิดไว้ให้นะครับเปิดขึ้นแล้วมือปิดข้างล่างก่อนเปิดขึ้นปุ๊บเอาแปะเข้าข้างกล่องเลยอย่าไปคว้านกในกล่องโดยเด็ดขาดนะครับ นกอาจจะทำให้นก ขนกระจุยนะครับแล้วก็ขาหักปีกหักนะครับ ทางจักรพงศ์จะไม่รับคืนเลยต่อไปนี้นะครับเพราะว่าเราเอาของดีให้ไม่เอานก ป่วยนกอะไรให้ท่านแน่นอนนะครับ นกตอนนี้ก็ถ้าท่านไหนอยากจะได้นะครับ อยากจะ เอ่อเอาไปเลี้ยงเอาไปฟังนะครับเอานกมงคลตอนนี้จักรพงศ์มีนะครับหลิวตัน คูอ่างไม่ใช่หลิวตันคูอ่างนะครับหลิวตันก็มีคูอ่างก็มี สองกุก มีสร้อยสูงสร้อยสูงเป็นนกใหม่อยู่ครับ ก็สูงจากนกปกติธรรมดาเวลาคูนี่ก็น่าจะถึง กลางหัวนะครับเวลาคูมันพองขนขึ้นนะครับก็ มีหลายอย่างนะครับ กวักทรัพย์ก็มีนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเอาให้ชมได้ เทพนมก็มีเข้ามานะครับเอาท่านไหนอยากได้นะครับ ก็ อย่าลืมโทรมาหาจักรพงศ์เลยครับ ทักแชทมาเลยนะครับว่า อยากได้แบบไหนอยากได้สไตล์ไหนราคาคุยกันนะครับไม่ไม่ใช่ว่า บอกราคาไปแล้วจักรพงศ์ก็ซื้อมานะครับก็ พูดกันได้ไม่ไม่ยากครับของเล่นแบ่งกันนะครับถ้าได้ ห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่ก็เอานะครับไม่ไม่ให้ขาดทุนก็โอเคแล้วครับพอได้เงินเข้าบ้านห้าบาทสิบบาทก็ พอได้ ซื้อขนมให้หลานนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แฟนเพจ Facebook นะครับจักรพงศ์ TikTok จักรพงศ์นะครับด้วยว่า จะมี เนื้อหาสาระอะไรสอดแทรกเข้าอยู่ในนั้นมีนกดีๆนก มงคลนะครับนกต่อ แทรกอยู่ ใน TikTok ในเพจใน Facebook นะครับใน สตอรี่ ของจักรพงศ์นะครับ เอาคุยกันมานานพอสมควรครับ วันนี้ก็ขอฝากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืม ห่มผ้านะครับ ไปต่อนกก็ให้ระมัดระวัง ลื่นล้มตอนเช้านะครับตามเอ่อตามเอ่อคันนานะครับเพราะว่ามันมีหมอกเยอะนะครับ ให้ระมัดระวังด้วยสำหรับผู้สูงวัยและพี่น้อง เอฟ ซี น้องๆก็แข็งแรงดีไม่เป็นไรเอ่อไม่ไม่ได้ว่าคนหนุ่มไม่ได้ดูนะครับดูแต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเวลาสายปีนก็ให้ระมัดระวังอย่า ปีนขึ้นไปสูงแล้วหล่นมาจากต้นไม้ทำให้ เจ็บป่วยได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ